ชีวิตนี้เลือกได้ โยมอาจจะเคยได้ยินว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ นั่นคือปุถุชนนะเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระองค์บอกเลยโสดาบันเนี่ยเลือกเกิดได้ โสดาบันที่ไปเกิดอยู่เทวดาจะเลือกเกิดในครรภ์มารดาได้ว่า อยากจะมาเกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาล เลือกได้หมด ชีวิตเลือกเกิดได้เห็นไหม ถ้าเราไปฟังคำของคนเขลา เราก็จะคิดว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ นะ วันนี้เรามีธรรมะพระศาสดาเราเลือกได้ถ้าเราสร้างกรรมที่เหตุปัจจัยจะได้ปลายทางคือ ความเป็นกษัตริย์มหาศาล เราก็จะได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพระองค์สอนให้เราเนี่ย รักษาจิตของเราให้ดี ฝึกจิตรักษาจิต ดูจิตของเราให้ดีไม่ให้ตกไปในอกุศล คุ้มครองจิตเราให้ดีนะ แต่คุ้มครองจิตรักษาจิตฝึกจิตแล้ว ไม่ใช่ได้จิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมานะ เพราะจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว จิตเป็นของเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนต้องดับสิ่งที่ดับเป็นอนัตตาจิตก็ไม่ใช่ของเรา ปุถุชนเข้าใจผิดอีกนึกว่าจิตเป็นของเราอีก นี่คือความมืดความบอด พระองค์จึงบอกกับมาคันธยะว่าสัตว์โลกเนี่ย ถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน การที่สัตว์จะยึดก็ยึดถือจิตนี่แหละ การพูดของพระองค์มีเหตุมีผล ไม่ได้พูด เป็นสำนวนภาษาเฉยๆเป็นธรรมะที่เกิดแต่เหตุอาศัยเหตุ การรับรู้เมื่อปล่อยการรับรู้ไปแล้ว แล้วการรับรู้จะเริ่มมีใหม่ มันคืออนาคตและพอแตะรู้แล้วมันคือปัจจุบัน พอปัจจุบันเสร็จผูกกับอารมณ์ไปก็เป็นจิตต่อใช่ไหม และพอจิตต่อปุ๊บจางคลายจิตก็ดับใช่ไหมแล้วพอกิ่งใหม่ก็ต้องเป็นมโนใหม่ใช่ไหมแล้วก็เป็นวิญญาณใหม่ใช่ไหมนี่เห็นไหม จิตมโนวิญญาณเกิดดับวนอย่างนี้ตลอดเวลาเลย นี่เป็นอย่างนี้สัจจะความจริงเป็นอย่างนี้ ดังนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น จะเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ก็นะแต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต